และอีกหนึ่งประเภทครับซึ่งเป็นการเดินแบบผ้าไทยภูษาจรัสศิลป์ผ้าถิ่นเมืองคนดีประเภทคณะครับ คณะแรกครับเป็นคณะจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ผู้เดินแบบครับนางสาวปัณณัฐจันดีบางหัวหน้าสำนักงานปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
และนางอิสริยาอินยาศรีค่ะเลขานุการอบจ.สุราษฎร์ธานีค่ะ
ดร.กนกพรศรีดอกไม้ครับผู้อำนวยการกองท่องเที่ยวและกีฬาครับ
และนางอัมพาหอมจันทร์ค่ะผู้อำนวยการกองคลังอบจ.สุราษฎร์ธานีค่ะทั้ง4ท่านนะคะส่งโดยท่านพงศักดิ์จ่าแก้วนายกอบจ.สุราษฎร์ธานีค่ะ
สำหรับนางสาวปัณณัฐจันดีบางหัวหน้าสำนักงานปลัดอบจ.สุราษฎร์ธานีครับมาในชุดผ้ายกฝ้ายลายราชวัตรโคมครับประยุกต์สร้างสรรค์แบบมีเชิงคู่สังเวียนนะครับและหน้านางครับเก็บตะกอแบบผ้ายกโบราณครับออกแบบและตัดเย็บโดยร้านอ่อนจีราซอยพ่อขุนทะเล 15/4 ครับ
ค่ะและคุณอิสราอินยาศรีนะคะ ใช้ผ้าทอลายราชวัตรโคมเดรสผ้าไทยร่วมสมัยค่ะ ออกแบบและตัดเย็บโดยร้านออนจิราซอยพ่อคุณทะเล 15/4 ค่ะ
ชุดของดร.กนกพรศรีดอกไม้ครับเป็นชุดผ้ายกฝ้ายลายราชวัตรโคมเช่นเดียวกันนะครับออกแบบและตัดเย็บโดยผู้เดินแบบออกแบบเองนะครับสำหรับดร.กนกพรครับ
ใช่ค่ะและสำหรับนางอัมพาหอมจันทร์นะคะเป็นชุด ยกผ้าฝ้ายลายราชวัตรโคมประยุกต์เช่นเดียวกันนะคะมีแบบเชิงคู่สังเวียนและหน้านางค่ะเก็บตะกอแบบผ้ายกโบราณนะคะออกแบบและตัดเย็บโดยร้านเจเจซอยธนาคาร ซอยธนาคอนกรีตตรงข้ามวัดโพนิมิตรบางกุ้งค่ะ ค่ะคณะนี้นะคะก็สนับสนุนโดยท่านพงศักดิ์จ่าแก้วนะคะนายกอบจ.สุราษฎร์ธานีค่ะ
และคณะที่2ครับในการเดินแบบผ้าไทยในค่ำคืนนี้ครับ เป็นคณะจากโรงทอผ้าศรีวิชัยทับเที่ยงอำเภอพุนพินครับ ท่านแรกครับนายชเวงช่วยบำรุงครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุนพินครับท่านที่2ครับนายชัดชัยฤทธิเพชรครับกำนันตำบลพุนพินครับและท่านที่3ครับนางสาวปณิตาสังเทพครับประธานโรงทอผ้าครับ
และท่านที่ 4 นางจันเพ็ญศรีมณีรัตน์ค่ะเป็นช่างทอผ้าค่ะ ทั้ง 4 ท่านนะคะมาในชุดผ้าทอลายสีนารายค่ะ และสำหรับท่านเพ็ญศรีนะคะ ก็มีการผสมผสานด้วยผ้าลายราชวัตรโคมค่ะ
สำหรับท่านนายกอบต.พุนพินครับท่านออกแบบและตัดเย็บโดยนะครับร้านสูตรไอทีครับ
และท่านฉัตรชัยฤทธิเพชรนะคะ ร้านสูตรไอทีเช่นเดียวกันค่ะสำหรับของท่านปณิตาสังเทพนะคะ ออกแบบและตัดเย็บโดยคุณดวงรัตน์ดาสาลีค่ะ ร้านพี่ติ๊กหนองว่านะคะ และมาพร้อมกับกระเป๋านะคะ โดยคุณสภาพรทนทานค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ คุณจันเพ็ญมณีรัตน์ค่ะ ออกแบบและตัดเย็บจากร้านแต้วค่ะ
นะครับจะเห็นได้ว่าคณะจากโรงทอผ้าศรีวิชัยทับเที่ยงอำเภอพุนพินนะครับมีการนำนะครับในส่วนของผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นมาร่วมกันนะครับนั่นก็คือนายกอบต.พุนพินและกำนันตำบลพุนพินครับ
ค่ะและสำหรับกลุ่มทอผ้าศรีวิชัยทับเที่ยงอำเภอพุนพินนะคะ ก็ได้เป็นกลุ่มที่ทอผ้าลายราชวัตรโคมศรีสุราษฎร์ด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับโรงทอผ้าศรีวิชัยทับเที่ยงอำเภอพุนพินครับ สวยงามนะครับสำหรับโรงทอผ้าศรีวิชัยทับเที่ยงอำเภอพุนพินครับ และคณะที่3ครับคณะต่อไปครับจากคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอชัยบุรีครับ
นำโดยนางสาวเสาวลีนามบุตรค่ะ
นางรจนาแก้วศรีมนครับ
นางออนอุมาเอียดเวียงสะค่ะ
และนางจิราทองวิเชียรครับ
ทั้งสี่ท่านนะคะมาในชุดผ้าป่าเต๊ะชัยบุรีหวานเจี๊ยบ
ออกแบบและตัดเย็บโดยร้านน้องบุตรชัยบุรีครับ เป็นผ้าปาเต๊ะนะครับสีเหลืองนะครับเป็นลายดอกไม้นะครับผสมกับลายผีเสื้อนะครับและ ลายนกยูงนะครับ อย่างที่ได้นำเรียนครับว่าการเดินแบบผ้าไทยในคืนนี้นะครับทุกท่านก็จะได้เห็นการออกแบบลายผ้านะครับการทำลายผ้าต่างๆนะครับซึ่งทำให้เห็นถึงความสวยงามความคิดสร้างสรรค์นะครับของช่างผู้ออกแบบและช่างผู้ตัดเย็บเสื้อผ้าต่างๆซึ่งเป็น ดีไซเนอร์ช่างออกแบบชาวไทยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในค่ำคืนนี้ก็จะเน้นไปในส่วนของผ้านะครับและผู้ออกแบบในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราครับ นอกจากจะเป็นการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนะครับของชาวสุราษฎร์ธานีนะครับของคนไทยเราแล้วนะครับก็ยังเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นกับชุมชนนะครับในการตัดใส่ผ้าไทยผ้าพื้นถิ่นพื้นเมืองของเรานะครับ
สำหรับชุดผ้าปาเต๊ะของอำเภอชัยบุรีนะคะ ออกแบบและตัดเย็บโดยร้านน้องบุตรชัยบุรีค่ะ หวานเจี๊ยบสมชื่อนะคะ ทั้ง 4 ท่านนะคะ
ครับขอเสียงให้กับคณะจากคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอชัยบุรีอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับและมาสู่การเดินแบบนะครับภูษานะครับจรัสศิลป์ผ้าถิ่นเมืองคนดีเป็นคณะสุดท้ายครับเป็นคณะจากคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเคียนซาครับ
ค่ะนำโดยนางสาวปรียาจันคงค่ะ นางโกสุมจงเอียดค่ะ นางอัชรานกเทศค่ะ และนางพัสราพรชูชาติค่ะ ทั้ง 4 ท่านนะคะมาในชุดผ้าทอลายราชวัตรโคมนะคะ ซึ่งเป็นสีที่แตกต่างกันค่ะ ทั้งสีส้ม สีม่วง สีชมพูและสีเขียวค่ะ สำหรับคุณปรียาจันคงนะคะ ออกแบบและตัดเย็บโดยร้านป้าแดงบ้านซ่องค่ะ คุณโกสุมจงเอียดนะคะ ชุดออกแบบและตัดเย็บโดยร้านป้าแดงบ้านซ่อง และคุณอัญชลีดีไซน์ค่ะ และสำหรับคุณอัชรานกเทศนะคะ นอกจากร้านป้าแดงบ้านซ่องแล้วก็ยังเป็นร้านคุณอาพรด้วยค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ ท่าน พัสราพรชูชาติค่ะ ออกแบบและตัดเย็บโดยร้านป้าเยาบ้านซ่องค่ะ ชุดของทั้ง 4 ท่านนะคะ ก็สื่อถึงความหลากหลายนะคะ เพราะว่ามาในรูปแบบการตัดเย็บที่แตกต่างกันและสีที่แตกต่างกันค่ะ
ครับแต่ทุกท่านนะครับมาในส่วนของผ้านะครับผ้าทอจังหวัดสุราษฎร์ธานีคือลายราชวัตรโคมทั้งสิ้นนะครับ ทำให้เห็นถึงความแตกต่างของการตัดเย็บการออกแบบลวดลายนะครับการวางแนวผ้านะครับ และการผสมผสานของสีพื้นของแต่ละสีนะครับ ขอเสียงปรบมือกับคณะเดินแบบเป็นคณะนะครับคณะสุดท้ายครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเคียนซาครับ นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของการเดินแบบผ้าไทยภูษาจรัสศิลป์ผ้าถิ่นเมืองคนดีทั้ง4ชุดครับก็คือในส่วนของชุดกิตติมศักดิ์ประเภทคู่ประเภทเดี่ยวและประเภทคณะครับ
และลำดับสุดท้ายนะคะจะเป็นชุด Finale ค่ะ ซึ่งขอเชิญนะคะ ผู้เดินแบบจากคณะกิตติมศักดิ์ทั้ง 23 คู่นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยท่านดาเรศจิตรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานี และท่านเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
สำหรับ ผู้เดินชุด Finale นะครับก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับรองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผู้บังคับการกองบิน7นะครับและภริยานะครับ ท่านนายอำเภอเมืองนะครับพร้อมภริยานะครับนายอำเภอพุนพินและภริยานะครับท่านนะครับนายอำเภอคีรีรัตน์นิคมครับนายอำเภอท่าฉางและภริยาครับ
ถัดไปนะคะเป็นนายอำเภอท่าชนะและภริยาค่ะนายอำเภอดอนสักและภริยานะคะนายอำเภอกาญจนดิษฐ์นายอำเภอบ้านนาสารค่ะนายอำเภอพนมและภริยาค่ะนายอำเภอเคียนซาและภริยาค่ะ
ท่านนายอำเภอเกาะสมุยครับมาพร้อมกับท่านสรรพากรอำเภอเกาะสมุยครับท่านนายอำเภอชัยบุรีนะครับพร้อมภริยาครับ ในส่วนของท่านจากเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ และผู้แทนของท่านสสอดีตสสโสภาการจนะครับประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ รวมถึงนะครับผู้แทนจากสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะและเป็นผู้แทนจากเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะและก็ผู้แทนจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีและที่ทำการปกครองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะผู้จัดการโรงแรมวังใต้นะคะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านเจษฎาจิตรัตน์และประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนางดาเรจิตรัตน์ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านด้วยนะคะ ซึ่งเป็นพ่อเมืองและแม่เมืองของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ซึ่งท่านผู้ว่าและท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ท่านมาในชุดผ้าทอจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับลายราชวัตรโคมศรีสุราษฎร์ครับ
ซึ่งจะเห็นว่าทั้งสองท่านนะคะได้เปลี่ยนชุดเป็นชุดที่2นะคะ ซึ่งเป็น Finale จริงๆค่ะ เพราะเป็นผ้าลายราชวัตรโคมศรีสุราษฎร์ค่ะ
ซึ่งที่สำคัญครับลายราชวัตรโคมศรีสุราษฎร์ครับเป็นลายที่รังสรรค์โดยท่านนะครับประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนางดาเรศจิตรัตน์ครับ และในโอกาสนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับจะมอบช่อดอกไม้ให้แก่ท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
และท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ได้มอบช่อดอกไม้ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งท่านทั้งสองท่านนะครับก็เป็นผู้ที่สนับสนุนนะครับให้มีการ เกิดขึ้นของการจัดงานในค่ำคืนนี้ครับและที่สำคัญครับท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยนะครับท่านดาเรศจิตรัตน์ครับ ซึ่งเป็นผู้ออกแบบลายผ้าราชวัตรโคมศรีสุราษฎร์ครับ
ค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี และท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ได้มอบช่อดอกไม้แก่คณะผู้ฝึกสอนการเดินแบบ ซึ่งอำนวยการฝึกซ้อมโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งถัดไปนะคะจะเป็นการถ่ายภาพนะคะ ขอให้ผู้เดินแบบทุกชุดนะคะ ได้เตรียมตัวนะคะ ชุดแรกจะเป็นถ่ายภาพในชุดของกิติมศักดิ์นะคะ ชุดที่2ค่ะ ประเภทคู่ค่ะ ชุดที่3ประเภทเดี่ยว และชุดที่4ประเภท คณะนะคะ ขอให้ทุกท่านได้เตรียมตัวด้านข้างเวทีนะคะ
สำหรับในชุดแรกครับขอเรียนเชิญครับการเดินแบบในประเภทกิตติมศักดิ์ครับ ซึ่งประกอบไปด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านนายอำเภอนะครับและผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆครับ
ท่านสามารถ เดินไปด้านหน้าเวทีเพื่อรักษา หน้าของตัวเองได้นะคะจะได้เข้ากล้องกันทุกท่านนะคะ สำหรับการถ่ายภาพนะคะเตรียมตัวนะคะสำหรับผู้เดินแบบการกุศลประเภทคู่นะคะจะได้ถ่ายภาพในลำดับถัดไปค่ะ
นะครับขอบพระคุณในส่วนของประเภทกิตติมศักดิ์ในชุดแรกครับประเภทกิตติมศักดิ์ในชุดต่อไปนะครับได้ขอเรียนเชิญเลยครับ นะครับซึ่งการถ่ายภาพในชุดนี้นะครับเป็นชุดกิตติมศักดิ์ในชุดที่2นะครับ
ค่ะ
ซึ่งนะครับประกอบไปด้วยท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านนายอำเภอและผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆครับ
ค่ะสำหรับชุดกิติมาศักดิ์นะคะในวันนี้ก็เดินทั้งหมด 23 คู่นะคะจำนวน 41 ท่านด้วยกันค่ะ ให้เตรียมตัวสำหรับผู้เดินแบบประเภทคู่นะคะในการถ่ายภาพ เซตถัดไปค่ะ เดี๋ยวรอทางคณะกิติมาศักดิ์นะคะเดินออกมาก่อนนะคะเดี๋ยวจะสวนทางกันลำบากนะคะ และหลังจากการถ่ายภาพของผู้เดินแบบประเภทคู่นะคะก็ให้เตรียมตัวนะคะสำหรับผู้เดินแบบประเภทเดี่ยวทั้ง 31 ท่านนะคะ
สำหรับการเดินแบบประเภทคู่ที่จบลงไปนะครับเป็นการเดินแบบนะครับผู้แทนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผู้แทนสำนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้แทนจากสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผู้แทนในอำเภอพระแสงครับผู้แทนจากเทศบาลเมืองนาสารครับ
ผู้แทนจากเทศบาลตำบลเวียงสาค่ะผู้แทนจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีและทูตวัฒนธรรมแห่งสยามประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะรวมถึงสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยและเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะและผู้แทนจากศูนย์ศิลปาชีพบ้านท่านหญิงค่ะ
ประเภทคู่นะครับผู้แทนนะครับจากกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยครับกิ่งกาชาดอำเภอเวียงสะครับและสำนักงานคณะกรรมการพัฒนา สตรีอำเภอท่าฉางรวมทั้งครับ
สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
สมาคม ซึ่งการเดินประเภทคู่นะครับรวมทั้งสิ้น18คู่ครับจำนวน36ท่านครับ
และสำหรับการถ่ายภาพในประเภทถัดไปนะคะเป็นการถ่ายภาพประเภทเดี่ยวนะคะซึ่ง การถ่ายภาพนะคะก็ให้สำหรับประเภทคู่เดินลงเวทีไปก่อนนะคะและท่านก็เดินเป็นแถวเดี่ยวเรียงหนึ่งนะคะเข้าไปเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เป็นเซตที่2นะคะสำหรับการถ่ายภาพประเภทคู่นะคะกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นการจารึกประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ครับเพราะว่านะครับการเดินแบบผ้าไทยนะครับผ้าถิ่นนะครับซึ่งเป็นลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ลายราชวัตรโคมนะครับและลายผ้าประจำ อัตลักษณ์ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีลายที่2คือลายราชวัตรโคมศรีสุราษฎร์ครับซึ่งได้เป็นการเปิดตัวครั้งแรกบนเวทีนี้ครับซึ่งลายราชวัตรโคมศรีสุราษฎร์ครับมีสีสัญลักษณ์ประจำจังหวัดคือสีส้ม
ค่ะซึ่งออกแบบและรังสรรค์โดยท่านดาเรจิตรัตน์ค่ะประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะและเป็นผ้าจากผ้าทอศรีวิชัยทับเที่ยงค่ะ
นะครับ สำหรับการเดินประเภทเดี่ยวที่จบลงไปครับกำลังเข้าถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้ว่านะครับและท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับประกอบด้วยท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสุราษฎร์ธานีเขต1ครับ จากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับโรงพยาบาลมะเร็งสุราษฎร์ธานีครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีสำนักงานคลังจังหวัดครับที่ทำการปกครองอำเภอวิภาวดีครับสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะและเครือข่ายโอท็อปจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ผู้นำอชกพสตตำบลประสงค์อำเภอท่าชนะค่ะ
นะครับจากคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอวิภาวดีครับกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยนะครับผู้แทนจากอำเภอเกาะพะงันอำเภอบ้านนาเดิมครับอำเภอเวียงสะครับ
ค่ะและผู้แทนจากกพสอคีรีรัตน์นิคมนะคะแล้วก็กลุ่มสตรีผ้ามัดย้อมมัดใจอำเภอบ้านตาขุนค่ะคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอบ้านตาขุนนะคะและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สำหรับการถ่ายภาพลำดับถัดไปนะคะ เป็นการถ่ายภาพประเภทคณะนะคะ 4 คณะด้วยกันค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ ขอเรียนแจ้งสำหรับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ทั้งในส่วนของระดับจังหวัดและอำเภอนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ได้มาถ่ายภาพกับท่านผู้ว่าและท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยนะคะ ในลำดับสุดท้ายค่ะ
ต่อไปครับเป็นประเภทคณะครับรวมไปทั้งสิ้น 4 คณะครับ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจากโรงทอผ้าศรีวิชัยทับเที่ยงอำเภอพุนพินครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอชัยบุรีครับและคณะจากคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเคียนซาครับรวมทั้งสิ้น 4 คณะ 16 ท่านครับ
ค่ะและขอให้เตรียมตัวสำหรับผู้ถ่ายภาพลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ทุกท่านนะคะ ได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ขอเชิญทีมงานนะคะ ได้เชิญหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ในการ ให้ท่านได้มาถ่ายภาพนะคะกับทั้งสองท่านค่ะ สำหรับท่านที่มาใน ประเภทคณะนะคะ ที่กำลังรอถ่ายภาพนะคะ ได้โปรดชิดทางด้านซ้ายของเวทีนะคะ เพื่อที่จะให้ชุดแรกได้เดินออกมาในด้านขวานะคะ
สำหรับการเดินแบบผ้าไทยเพื่อการกุศลในวันนี้นะครับก็จัดขึ้นภายใต้ชื่องานที่ว่าภูษาจรัสศิลป์ผ้าถิ่นเมืองคนดีครับ
ค่ะ เครื่องแต่งกายที่เรืองรองด้วยศิลปะแห่งเมืองคนดีค่ะ
ใช่นะครับนั่นคือความหมายของคำว่าภูษาจรัสศิลป์ครับคือเครื่องแต่งกายที่เรืองรองนะครับผ้าถิ่นเมืองคนดีก็คือ ด้วยศิลปะการ ตัดและออกแบบโดยเมืองคนดี
ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ นี่คือความหมายของการจัดงานในค่ำคืนนี้ครับซึ่งถือว่าเป็นคืนพิเศษสำหรับพวกเราชาวสุราษฎร์ธานีครับสำหรับท่านทุกท่านที่เข้าร่วมงานของดีเมืองสุราษฎร์และกาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีประจำปี 2567 ครับ
และการถ่ายภาพลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้ว่าและท่านดาเรจิตรัตน์ค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับและจากสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับในฐานะ ผู้ที่รับผิดชอบการจัดงานในค่ำคืนนี้ครับ สำหรับกิจกรรมบนเวทีครับ คืนหลังจากนี้ไปก็จะมีกิจกรรมต่างๆครับ รวมไปถึงการแสดงจากศิลปินนักร้องนะครับที่มีชื่อเสียงทั่วฟ้าเมืองไทยครับที่ได้จัดขึ้นตลอด 10 วัน 10 คืนนะครับบริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีแห่งนี้ครับ
ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการ ได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้ว่านะคะ และท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
และ นะครับชุดสุดท้ายนะครับได้ขอเรียนเชิญกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยครับซึ่งท่านได้ นะครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเกาะสมุยนะครับเพื่อมาร่วมงานในค่ำคืนนี้นะครับขออนุญาตได้เชิญขึ้นถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับท่านผู้ว่านะครับและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ครับขอกราบขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ และคณะสุดท้ายครับขอเรียนเชิญครับคณะจากกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยครับ
ลำดับการถ่ายภาพลำดับสุดท้ายนะคะเป็น คณะกรรมการกิ่งกาชาดจากอำเภอเกาะสมุยค่ะ
นะครับซึ่งกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยในค่ำคืนนี้นะครับนำโดยนะครับท่านนายอำเภอเกาะสมุยครับนายชยพลอินทรสุภาครับ ได้นำคณะกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยครับมาร่วมกิจกรรมการเดินแบบผ้าไทยเพื่อการกุศลภูษาจรัสศิลป์ผ้าถิ่นเมืองคนดีครับ
เมืองคนดีค่ะ
นะครับซึ่งนอกจากจะมาร่วมเดินแบบแล้วนะครับ ท่านนายอำเภอบอกว่าได้นำกะละแมครับซึ่งเป็นสินค้า
ของดีประจำอำเภอเกาะสมุยนะคะ
ของดีหรือเป็นโอท็อปของอำเภอเกาะสมุยครับมามอบให้กับท่านผู้ว่าและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็จะได้มอบของที่ระลึกจากอำเภอเกาะสมุยครับ
กะละแมของดีประจำอำเภอเกาะสมุยนะคะ ของขึ้นชื่อและเป็นสินค้าโอท็อปค่ะ
ไปสมุยต้องกินกะละแมสมุยนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญเรามีหินตาหินยายซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสุราษฎร์ด้วยนะครับคนจะรู้จักกันหินตาหินยายคืออยู่สุราษฎร์ไปเที่ยวสมุยก็ต้องไปดูนะครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติครับ ขอขอบพระคุณนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านนายอำเภอผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆภาครัฐภาคเอกชนและ ภาคประชาสังคมทุกท่านนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะในการเดินแบบผ้าไทยเพื่อการกุศลในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการเดินแบบ